สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แอฟ ทักษอร โพสต์แคปชั่นปริศนาสื่อถึงใคร ส่อพิรุธหนัก ทำไอจีแทบแตก ต่อมเผือกกระตุกรัวๆ เมื่อทางด้านแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ โพสต์แคปชั่นปริศนา สื่อถึงใครส่อพิรุธหนัก ทำเอาไอจีแทบแตก ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง หลังเลิกรากับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ใบหน้าของแอฟ ทักษอรยังคงความสวยเป๊ะตลอดกาล และก่อนหน้านี้ในเทปรายการสามแซ่บที่ทางด้านเบิร์ด ธงชัย ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ ซึ่งมีช่วงหนึ่งของรายการทางด้านเบิร์ด ธงชัย ถามแอฟ ทักษอร กลางรายการ อยากมีแฟนใหม่ไหม แอฟ ทักษอรตอบกลับว่า อยากมีใหม่ๆ ค่ะ เก่าไม่เอา งานนี้ทำเอาเฮลั่นทั้งสตู โดยเฉพาะทางด้านหนุ่มกรรชัยถึงกับหัวเราะ พร้อมกับปรบมือชอบใจอย่างมากเลยทีเดียว แต่ล่าสุดไม่รู้ว่างานนี้ทางด้านแอฟ ทักษอรจะมีใหม่ๆ แล้วหรือไม่ เมื่อจู่ๆ แอฟ ทักษอรโพสต์รูปภาพพร้อมกับแคปชั่นสื่อถึงใคร ส่อพิรุธหนัก หลังจากมาโพสต์ว่าชอบอยู่คนเดียว ก็หมายถึงว่าชอบเธอคนเดียว เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาคนสงสัยหนัก เอ๊ะ หรือว่าหัวใจแอฟ ทักษอรไม่ว่างแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ